อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของตรุษจีนครับว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับ คือเรื่องตรุษจีนเนี่ย มีทั้งประเพณี มีทั้ง ความหมายของตรุษจีน แล้วก็ มีทั้งคน อยากได้อยากเป็นของตรุษจีน เพราะงั้น มันก็หลากหลายมากนะ ครับ แต่ว่าความหมายโดยแท้จริงของตรุษจีนนั้น คือข้อแรกเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องสะสาง สะสาง การเงินหนี้สิน เพราะ ก่อนถึงตรุษจีนเนี่ย ก่อนตรุษจีนเนี่ย เรื่องเป็นหนี้ใครเนี่ยจะชำระหมด ต้องดิ้นรนหาวิธีชำระให้หมด เพราะงั้นใครเป็นหนี้เรา เขาก็พยายามที่ชำระให้เราหมดอ่ะ เพราะงั้นเงินมันก็หมุนเวียนละ เพราะงั้นตรุษจีนเนี่ยเงินเนี่ยหมุนติ้วเลยนะ เขาก็ชำระเรา เราก็ชำระคนอื่น แล้วสุดท้ายเราก็จะ ปลดหนี้ล่ะ เราเป็นหนี้คนอื่น เราก็ชำระเขา ให้คนอื่นเป็นหนี้เรา เขาก็ชำระเรา เราก็ปลด ปลดหนี้อ่ะ เพราะงั้นเวลาตรุษจีนเขาจะไม่เป็นหนี้ นั่นก็คือความหมายของคำว่าตรุษจีนเพื่อที่จะให้ ในหนึ่งปี ต้องสะสางชะล้าง ให้มัน ให้มัน ให้มันปลอดหรือสุจริตที่สุด ครับ เพราะงั้น การชำระสะสางการเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงนี้เลย นี่ข้อแรก เกี่ยวกับการเงิน ข้อที่สองเกี่ยวกับสินค้า เพราะงั้นสินค้าผู้ขายเขาก็ต้องเตรียมสินค้าเพื่อที่จะขายวันเปิดตรุษจีน ผู้ส่งสินค้าก็ต้อง เตรียมส่งสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยให้ครบตามที่ต้องการ เพราะงั้น ช่วงนี้เนี่ยใครสั่งอะไรก็จะ รีบเร่งผลิต ออกมาให้ทันต้องทุ่มเต็มที่เพื่อผลักดันสินค้าที่ มีใครสั่งทั้งหมดเนี่ย ต้อง ต้อง ต้องเคลียร์ให้หมด ครับ เพราะงั้นจึงใช้คำว่าสะสาง เงินก็สะสาง สินค้าก็สะสาง แล้วเมื่อสะสาง ตอนนี้หมดพับเนี่ยนะ ก็จะมาถึง เรื่อง เทพเจ้า ขึ้นสวรรค์ ครับ เพราะเทพเจ้าขึ้นสวรรค์เนี่ย มันจะนับตั้งแต่ วันเทพเจ้าลงสวรรค์คือวันชิวสี่
อืม
ถอยหลังไปสิบวัน ก็จะเป็นวันเทพเจ้า ขึ้นสวรรค์ เพราะงั้นปีนี้เนี่ยเทพเจ้าขึ้นสวรรค์ ก็จะตรงกับ วันที่วันที่สามสิบมกราคมหกสอง
อืม
เพราะงั้นเมื่อรู้ว่าเทพเจ้าวันนี้จะขึ้นสวรรค์แล้ว ก็ต้องเตรียม ไหว้หนึ่งเสื้อผ้า มากกว่าหนึ่งชุด สอง ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สาม พาหะ ในการเดินทาง เพราะงั้นพาหะเช่น นกกระยาง ม้าสวรรค์ เป็นต้นอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้นะ แต่โดยทั่วไปก็จะใช้ ใช้ใช้สองอย่างใช้สองอย่างนี้ ครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ บางคนก็ ดีหน่อย นะครับมีเขียน ใบ ใบคำถวาย เหมือนกับถวาย ฮ่องเต้ เอ่อว่า เอ่อ ว่า ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมา ถ้าฉันทำอะไรผิด แต่ปีใหม่นี้ ฉันจะต้องไม่ทำผิดแน่นอน
อืม
จะต้องทำในเรื่องที่ถูกทำในเรื่องที่ดีทำในเรื่องที่ไม่ผิด เขียนกันแต่ถ้าไม่ได้เขียนก็ไม่เป็นไรฝากเป็นวาจา ขอกลับ เทพเจ้า ช่วย ถวายบังคมทูล แงกเสียงฮ่องเต้ด้วยว่า ถ้าปีที่ผ่านมา ฉัน ผิดพลาดอะไร ก็โปรดให้อภัย แต่ปีจากปีใหม่ขึ้นมา ตัวที่ผิดพลาดเนี่ยฉันจะแก้ไขหมด ครับ เพราะงั้น ไม่ใช่เทพเจ้า ไป ขึ้นสวรรค์ก็จะขอนู่นขอนี่ไม่ใช่ แต่ต้องพูดด้วยแบบนี้ เพราะตัวความดีอยู่ที่การทำดี แต่ไม่ใช่ ไปขอเรื่องดีๆ ขอเฉยๆเขาไม่ให้หรอก จู่ๆเขาจะให้ทุกคนโดยไม่มีเหตุผลอะไร มันเป็นไปไม่ได้อันนี้คือเราคิดเอง แต่โดยประเพณีเขาก็บอกว่าอย่างนี้ว่า เราต้อง ต้องต้องพูดแบบนี้แล้วต้อง ต้องต้อง ภาวนาตัวเองว่าเราต้องเราต้องทำดี ครับเพราะงั้นหลังจากเทพเจ้าขึ้นสวรรค์พับเนี่ย ไอ้ไอ้ที่เราที่ตั้งเทพเจ้าหรือที่ตั้งเทพทั้งหลายแหล่ ก็ว่าง เพราะงั้นว่างก็จะเก็บความทำความสะอาดให้เรียบร้อยและในเวลาเดียวกัน บ้านหรือโรงงาน ก็ก็เช่นเดียวกัน ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ สีมันตกสีมันหายไปบ้านตรงไหนแหว่งตรงไหนขัดตรงไหน หลังคารั่วตรงไหนเป็นอะไรที่มัน ที่ที่มันที่มันไม่ดีที่มันเสียหรือที่มัน ว้าวมันแหว่ง ก็จะทำในช่วงนี้แหละ แม้กระทั่งสีสันก็ยังจะแต่งให้ให้เป็นสีใหม่ เพราะงั้นก็เพื่อ ทำให้สวยๆ ครับ จากนั้นก็จะมี มีมี จัดอะไรแล้ว ในคนจีนในหนึ่งปีเนี่ย พอถึงสิ้นสุดวันตรุษจีนเนี่ยสิ้นสุดก็คือ วันที่สามสิบของจีนหรือวันที่ยี่สิบเก้าของจีน อยู่ที่เดือนนั้นเดือนใหญ่หรือเดือนเล็ก ก็จะตัดตัดงบตัดบัญชี ทำงบดุลออกมาว่าปีนี้ที่ทำมา กำไรหรือขาดทุน สินค้าอะไร ที่ ที่ขายคล่องสินค้าอะไรที่ ขายขายไม่ได้ เพราะงั้นก็จะ เตรียมตัดงบเช็คสต็อกแล้วก็ ดูที่ผ่านมา สินค้าตรงไหน อะไร ลูกค้าเสียหาย ไม่จ่ายเงินหนีไป หรือคนไหนจ่ายครบก็จะมารวมอยู่ในบัญชีตรงนี้ เพราะงั้นลูกค้าหนีไปเนี่ย มันมีประเภทนี้นะภาษาจีนก็เรียกบวงหนีแชร์ บวงหนีแชร์เขาก็ เขียวหนึ่งหมื่นปีอ่ะ เขียวหมื่นปีเพราะงั้นลูกค้าที่หนีไปแล้วเก็บเงินไม่ได้พักจะลงในสมุดเล่มหนึ่ง ว่าเขียวหมื่นปีเออลูกค้าคนนี้ สั่งสินค้าไปแล้วไม่ยอมจ่ายแล้วลูกค้าคนนี้ คง ไม่สามารถจ่ายเราได้แล้วเพราะ หายสับสูญไปแล้วหรือว่าล้มละลายไปแล้ว ก็ลงไว้ตรงนี้ก็เหมือนกับหนี้ศูนย์ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็คือหนี้ศูนย์จะลงไว้ในนี้ เป็น เป็นเล่มหนึ่ง แล้วก็ เกี่ยวกับทบทวนหนึ่งปีที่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 เป็นมา ครับ เพราะงั้น บัญชีก็ดีการเงินก็ดี เอ่อ เอ่อตอนนี้ก็มาเตรียมเรื่อง เรื่องไหว้ นะวันวันไหว้ก็คือ วันไหว้ไม่ใช่วันตรุษจีนนะ วันตรุษจีนคือวันชิวอีก ก่อนวันชิวอีกหนึ่งวันก็วันไหว้ ก่อนวันไหว้หนึ่งวันก็คือวันจ่าย เพราะงั้น ในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยต้องมีวันจ่ายเพื่อที่จะ ซื้อของมาเยอะมาก เยอะเรียกว่า ทั้งหมดนี่ มันต้องไหว้เต็มที่อ่ะ ครับโดยเฉพาะ วันโดยประเพณีวันชิวอีกเขาจะไหว้ไฉสิงเอีย นั่นก็คือประเพณี แล้วปีนี้ไฉสิงเอียมาทางไหนก็มี มีตัว บอกว่ามาจากทางไหนเพราะงั้นการไหว้ไฉสิงเอียเราก็ต้องเตรียมในวันนี้แหละ การไหว้ ไหว้วิญญาณไร้ญาติการไหว้เจ้า ตอนนี้เจ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้วไม่ต้องไหว้แต่ไหว้บรรพชน ทั้งหมดต้องไหว้ แล้วก็ไหว้ วิญญาณไร้ญาติไหว้สัมภเวสี นะก็คือเตรียมไหว้ให้เต็มที่เพราะงั้น เวลาจัดไหว้เนี่ยเขาต้องจัดโอเป็นโต๊ะใหญ่ มาคือมาของไหว้เนี่ย เยอะแยะไปหมด ครับเพราะงั้นการไหว้ วิญญาณไร้ญาติหรือสัมภเวสี ก็เหมือนกัน คือไม่ใช่ไปไหว้เพื่อขอ แต่ไปไหว้เพื่อขอขมา ว่าหนึ่งปีเนี่ยเราได้ทำผิดอะไรกับเขาหรือเปล่า หรือเราได้ ละเลยเขาหรือเปล่า หรือมีอะไรที่ผิดพลาดต่อเขาหรือเปล่า เพราะงั้น ขอ เซ่นไหว้ ของไหว้ทั้งหมด เพื่อที่จะมาขอขมาในหนึ่งปี ที่ไม่ได้ที่ลืมทำที่ไม่ได้ทำ ที่ทำผิดพลาด มามาขอขมา ครับ พอหลังจากไหว้เสร็จ มันมีเวลาไปนี่เพราะงั้นเขาก็ต้องเตรียม เกลือกับข้าวสาร เนี่ยตอนที่ไหว้เนี่ยก็ต้องเตรียมเกลือกับข้าวสารไว้เลย ครับ อพอเตรียมไว้เพื่ออะไรพอไหว้จบลาจบพับเนี่ย ต้องเอา เกลือรวมกับข้าวสารเนี่ย มามาสัตว์ในบ้านเราอะ สัตว์จากในบ้านเราออกประตูแล้วสัตว์จาก ประตูบ้านออกประตูรั้ว เพื่อที่จะให้ วิญญาณทั้งหลายสัมภเวสี ที่มารับไหว้เนี่ย ไม่มาเกาะแกะอยู่ที่เรา ต้องให้ไป เพราะเจอไอ้พวก วิญญาณเกเรหรือสัมภสีเกเรมันไม่ไป มันก็จะมาเกาะติด จะหาเรื่องเราให้เราไหว้เขาประจำให้อะไรทั้งหมด อันนี้คือเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นเขาก็ต้องสัตว์แล้วเพื่อ ให้ทั้งหมดไปหมด พอพอไปหมด แล้วตรงนี้ไหว้จบ ตอนนี้ก็มาเลี้ยงกินเลี้ยงครอบครัวละ ระหว่างครอบครัวระหว่าง บริวารก็คือลูกน้องอะไรทั้งหมด <coughs> กินเลี้ยงสนุกกินเหล้า กินอะไร ก็มากินกัน คน ภายนอก ก็จะให้อั่งเปา ในในเวลาเนี้ย ครับแต่ถ้าเป็นลูกหลาน จะให้อั่งเปาในวันถือ คือแบ่งเป็นแบ่งเป็นสองวัน ครับเพราะงั้น ลูกน้องก็ดีใจ เฒ่าแก่ก็ภูมิใจ ครับ ก็สนุกสนานเฮฮา กินเหล้ากินปลากินผัก ก็ ก็ มีความสุขมีความร่าเริง ครับ พอรุ่งขึ้นเช้าวันถือ พอวันถือเนี่ย โดยประเพณีเนี่ย ผู้น้อยเนี่ยเขาต้องไปต้มหนมอีนะ ต้มหนมอีแล้วแล้วใส่ถ้วย แล้วก็ยกมาให้ให้ผู้ใหญ่ เพื่อมามากับคารวะผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ก็จะให้อ่างเปาอีกเหมือนกัน เพราะงั้นพอวันถือเนี่ย ลูกหลานจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ เออถ้ามีอากงก็มาหาอากงอาม่ามีพ่อ ยังพ่อแม่มันไม่มีก็ต้องมาหาพ่อหาแม่ ถ้าทุกคนต้องมาหา เพราะมีตัวอ่างเปา เพราะงั้นไอ้ตัวอ่างเปาตัวนี้เนี่ย เอ่ออย่างหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ พวกเด็กๆเนี่ยดีใจมาก ตั้งหน้าตั้งตาใส่เสื้อผ้าสวยๆไปหา พ่อหาแม่หาอากงหาอาม่า ครับก็ตั้งใจมากดีใจมาก เพราะงั้นจะ แย่งกันมาหา พอหาอากงอากงก็จะมีอ่างเปาให้ อากงอากงก็จะให้พร ให้พรคืออะไร ตั้งใจเรียนนะ เรียนเก่งๆอนาคตเราก็จะได้ไม่ลำบาก ทำมาหากินได้เก่งและได้ดี คบแต่คนดีนะคนเกเรอย่าไปคบ ต่อไปเราทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีเพื่อนฝูงที่ดี ที่ที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ถ้าไปคบเกเรเดี๋ยวเราก็เดือดร้อน ถ้าหนังสือเราไม่ขยันอ่านโตขึ้น เราก็ หนังสือไม่เป็นก็เหมือนกับคนตาบอด เพราะงั้นอยากจะเป็นคนตาตาสว่างก็ต้องขยันเรียน แต่ถ้าไม่ขยันเรียนต่อไปก็เหมือนคนตาบอดนะ เพราะลูกมันก็ฟังมันก็ฟังไปแหละ ครับแต่ว่ามันก็เป็นคำสอนอย่างหนึ่ง ครับ เพราะงั้น วันนี้ถ้าตัวเราเอง มีผู้ใหญ่เราก็ต้องเหมือนกันต้องเดินทางไปหาผู้ใหญ่ หาผู้ใหญ่นมอีเนี่ยมันพกพาลำบากเลยก็เตรียมส้ม สี่ใบหรือสองใบ ก็ไปหาผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือผู้ใหญ่ซึ่งเป็น ตระกูลเรา นะก็ไป ขอกับคารวะ ก็คือให้ ให้พร ให้พรก็คือให้แข็งแรงอายุยืน นะก็ตัวนี้เป็นตัว สำคัญมากแล้วก็แล้วก็สมหวังเพราะงั้นมันจะมี มี มีคำอ่าน ของ วันตรุษจีนเนี่ย ใช้คำว่ายูอี อ่าซิงเจียยูอีแต่เขาเขียนสองตัวยูอี ยูอีก็คือสมหวัง หวังอะไรสมหวัง เพราะงั้นผู้ใหญ่ก็หวังลูกหลานเจริญก้าวหน้า หวังตัวเองแข็งแรง หวังตัวเองอายุยืน สามอย่าง เอ่อให้ ให้ให้สมหวัง ครับ เออแล้วค่ะ เพราะงั้นวันที่หนึ่งนี่ก็จบเกี่ยวกับอย่างนี้ พอ พอชิวหยีกับชิวซา ชิวหยีกับชิวซานี่ตอนนี้เราว่างแล้ว เพราะงั้นว่างเราก็ต้อง มาเตรียมแผนการแล้ว ว่าแผนการในปีหน้าคืออะไร เพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยจะมีคำหนึ่ง กล่าวไว้ว่า เจ็กนี้จือก่อยต่ออีชุง ชุงก็คือวันชิวอีก อยู่เทศกาลตรุษจีน ชิวอีกชิวหยีชิวซาสามวันนี้ เรียกว่าชุง เจ็กนี้จือก่อยต่ออีชุงในหนึ่งปีอนาคต เราจะเป็นยังไง อยู่ที่สามวันนี้แหละ เพราะงั้น เราเตรียมการไหมเราคิดไหมเราวางแผนไหม เพราะงั้นถ้าเราเตรียมการถูกต้องเตรียมการดีเตรียมการรอบคอบ ในหนึ่งปีข้างหน้า เราก็จะเรียบร้อยก็จะราบรื่น ถ้าเราเตรียมการ ไม่ถูกเตรียมการไม่รอบคอบ หนึ่งปีข้างหน้าก็ไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเราไม่เตรียมการหนึ่งปีข้างหน้าเราก็สเปะสปะแล้วคุณต้องไปคิดเรื่อยต้องไปแก้ไขเรื่อยต้องไป นั่นคือไม่มีเป้า เพราะการขาดเป้าไม่มีเป้าเพราะงั้นคนจีนเนี่ย คำนี้ก็จะใช้ตลอด เจ็ดนี้จือก่อยต่ออีชุง หนึ่งปีข้างหน้าอยู่ที่ตรุษจีน เจ็ดยิกจือก่อยต่ออีซิงในหนึ่งวันนี้คุณจะประสบแบบไหน อยู่ที่ ตอนเช้า เวลาซิงก็คือตอนเช้า ซิงถ้าเป็นตัวราศีนะ ก็คือเจ็ดโมงถึงเก้าโมง แต่ว่าไม่ใช่อยู่ตรงนี้ แต่อยู่ที่ อยู่ที่ตัว ตัว ตัวเจ็ดโมงเจ็ดโมงขึ้นไป เยี่ยมเบ้า เจ็ดเจ็ดโมงถอยหลังไป เจ็ดโมงถอยหลังไปก็คือ ตัวตัวตีห้า
ถึงเจ็ดโมง
ถึงเจ็ดโมง
ถูกป่ะ
เป็นตัวที่ ที่ที่เราต้องคิด เราต้องทบทวน ครับแต่พอตีห้าขึ้นไป เขาเรียกว่าตีห้าถึงตีสาม ตัวเนี้ยเวลานี้เป็นเวลาที่ห้องเต้จะประชุม
อืม
เพราะงั้นเราจะไม่ใช้เวลาห้องเต้ที่ประชุม แต่เราจะใช้ของ เราจะคิดคือตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับธาตุไม้ อ่าแล้วช่วงเช้านี่มันเงียบสนิทอ่ะ เพราะงั้นเวลาห้องเต้ประชุมตรงนี้เนี่ย ธาตุไม้เสียงเนี่ยจะส่งไกล เพราะงั้นเวลาอยู่ในห้องประชุม เราไม่ต้องพูดดังๆหรอกพูดเบาๆได้ยินกันหมด นะ ก็เพราะมันเป็นธาตุไม้ ตอนนี้ทำธาตุไม้ต่อมาก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ตรงนี้ก็เป็นธาตุไม้เหมือนกัน เพราะงั้นช่วงนี้เนี่ย ธาตุไม้เนี่ย มันที่ไหนมันก็เจาะเข้าไปอะ สูงแค่ไหนมันก็พุ่งขึ้นมา คิดได้ทุกอย่าง แจ้งอะไร ได้เต็มที่ เพราะงั้นเป็นช่วงที่ ใช้ความคิดนี่ดีที่สุดเพราะฉะนั้น หนึ่งวัน อยู่ที่เวลานี้ ครับ จึงมีคำคำหนึ่ง เขา เขาเขาพูดแบบทั่วๆไปนะ เอียงซีเฉิงเบาซีหัว เอียงก็คือตีสาม ตีสาม ถึงตีห้าประกอบพิธี ตีห้า
ถึงเจ็ดโมง
ถึงเจ็ดโมง ปรากฏผล สำลิดผล ผลมันเกิด เพราะงั้นจะรวย อีกยามหนึ่งยามแรก ทำพิธียามสองเรารวย ถ้าพิธีนั้นเกี่ยวกับรวยนะ แต่ความหมายไอ้ไอ้ตัวเก่าก็คือ สำลิดผลคืออยู่อี อยู่อี ครับ เพราะงั้น มันเป็น มันเป็นมันเป็น ความหมายโดย โดยโดยในทางปฏิบัติของคนจีน ครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ กับ ขอหรือการอะไรแต่มันจะมีอันที่อีกอันหนึ่ง เพราะวันชิวอีกเนี่ย มันจะไหว้เทพเจ้า เทพเจ้าการเงินเทพเจ้า โชคลาภ เทพเจ้าโชคลาภ เพราะ เรื่องเงินนี่มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของทุกคน ไม่มีคนใครก็ไม่มีเงินใครก็อยู่ไม่ได้ จริงๆเรื่องพระเนี่ย เขาไม่ต้องการเงิน เอ่อเขาไม่จับเงิน แต่ของทุกอย่างของพระนี่ก็ต้องมาจากเงินเหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีเงินไปซื้อ มันก็ไม่มีใครไม่มีใครมาเอามาให้เฉยๆเพราะงั้นคนที่จะถวายก็ต้องใช้เงินไปซื้อ เพราะงั้น คนที่มีชีวิตทุกคน ต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ เพราะงั้นต้องไหว้เทพเจ้าเงิน เพราะงั้นเทพเจ้าเงิน นั่นก็คืออันนี้เราขอได้แล้วเราขอ แต่การขอต้องมาจากการให้ก่อน เพราะงั้นเนี่ยเราเสียเวลาหนึ่งวันไปเตรียมซื้อของซื้ออะไร ก็คือเพื่อที่จะมาไหว้ บรรพชนมาไหว้ วิญญาณไร้ญาติกับสัมภเวสีแล้วกับ ไหว้ชายสิงเอีย เพราะงั้นเราอยากได้อะไรเราก็ต้องไหว้อันนั้น เราอยากได้มากเราก็ต้องไหว้มาก ถ้าเราไหว้น้อยเราก็ได้น้อย อันนี้คือความหมาย แล้วดีที่สุดก็คืออันนั้นที่เรามาทำมาไหว้เนี่ยเราต้องมาทำเองก่อน เพราะงั้นตรุษจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยโอ้จะยุ่งอยู่กับทำขนมอันนู้นทำขนมเนี่ย ซื้อวัตถุดิบมาแต่มาทำเอง เพราะงั้น คุณได้เงิน คุณก็ต้องทำแล้วคุณถึงจะได้จริง เพราะงั้นจึงมีคำหนึ่งว่างานเนี่ยคือเงินคุณได้ทำงานคุณได้เงิน แต่คุณอยากได้เงินคุณก็ต้องทำงาน ครับ แล้วก็ ไปไหว้เออว่า วันนี้ ฉันตั้งใจด้วยความ ภูมิใจดีใจที่จะทำนู่นทำนี่ทำเนี่ยเพื่อ ถวาย แต่ เทพเจ้าโชคลาภ ในเวลาเดียวกัน ก็ขอเทพเจ้าโปรดได้ประทาน พรให้เรา ให้เรา ทำอะไรก็สำเร็จ คิดอะไรก็สมหวัง ขอได้ทุกอย่างเพราะงั้นการขออยู่ที่ตัวเทพเจ้า แต่ตัวขอที่สำคัญคือขอให้มีเงิน ถ้าไม่มีเงิน ชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็จึงให้รู้ว่า เราอยากได้เงินเราก็ต้องทำนะ ต้องขยันทำไม่ใช่ซื้อสำเร็จรูปแล้วมาไหว้ แบบนี้มันเลื่อนลอย คุณไม่ทำคุณไม่ได้ตังค์หรอกเพราะงั้นคุณต้องทำแล้วคุณต้องทำเยอะๆไหว้เยอะๆ ก็คือ การให้การทำถ้ารู้จักให้เพราะงั้นมันมีคำหนึ่ง เมื่อเรารู้จักให้ เราก็จะมีโอกาสได้ เพราะงั้นคำว่าให้ต้องรู้จัก แต่ถ้าไม่รู้จักให้ซีซัวให้ มันก็ไม่ได้ เพราะงั้น ต้องรู้จักให้เทพเจ้า ให้ให้ถูกต้อง แล้วเราก็จะได้ได้ถูกถูกต้อง ครับ เพราะงั้น ความหมายของตรุษจีนเนี่ย ตามความหมายก็จะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันมีนอกความหมายก็มี นะ คุณเคยได้ยินนอกความหมายไหม มีอะไรบ้างอ่ะ
นอกความหมายใช่ไหมครับ
ครับนอกความหมายจากจากที่ผมอธิบายอ่ะอันนี้คือความหมาย
อ่าครับผม
เพราะงั้นนอกความหมายส่วนใหญ่ก็จะไปขอนู่นขอนี่ไปขอตรงนู้นขอตรงนี้ไปขออะไรคือมุ่งอยู่ที่ตัวขออย่างเดียว ครับไม่ทำ <laughs> เพราะงั้นเพราะงั้นมันไม่ใช่ความหมายอ่ะ ความหมายนี่ จะได้ต้องทำถ้าไม่ทำมันขอเฉยๆได้ก็ไม่ต้องทำแล้วเราไปขอมาอย่างเดียวก็พอนี่ ครับอันนี้คือเรื่องประเพณี ครับเพราะงั้นเรื่องประเพณีการขอก็มี เช่น ปีหนึ่งก็มีเทพเจ้าองค์หนึ่ง เพราะงั้นเทพองค์เจ้าประจำปีก็คือ เป็นเทพเจ้า องค์ มันมีหกสิบองค์องค์นี้เรียกว่า องค์จีหาย ประจำปีจีหายเทพเจ้า ประจำปีจีหาย เออมันมีมันมีหกสิบชื่อนะ อ่าแล้วก็หกสิบหกสิบองค์หกสิบชื่อ แต่ชื่อนี้คือประจำปีนี้ เพราะงั้นที่ผมบอกก็คือ เน้นตัวประจำปีเทพเจ้าองค์ประจำปี จีหาย จีหายคือชื่อของปี ตัวหายนี่คือกุล ตัวบนก็คือในรอบนี้ ครับเออก็ต้องไปขอพรที่นั่น หรือ มีอะไรมีกรรมมีทุกข์ก็ไป ไปขอที่องค์นี้ อันนี้คือโดยประเพณี เพราะว่า ในสังคม ทุกคนต้องโลภทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่โลภ เนี่ยมันอย่างทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่โลภเราอยู่เฉยๆเราไม่ไม่มีกินอ่ะ เพราะงั้นต้องโลภเพียงแต่ว่าโลภแบบถูกต้อง การโลภแบบไม่ถูกต้อง ครับเพราะงั้นการขอก็โอเคก็ขอไป เขาก็ตั้ง เทพเจ้า ประจำปีอันนี้คือ คือคือมีตัวประจำปีเพื่อที่จะให้ขอโดยตรง ภาษาจีนเขาเรียกไทสวยเยีย ไทสวย ไทสวย ปีกี่หาย เราก็เราก็ไปไปขอได้ ครับแต่บางกรณี ก็มีบอกว่าโอ้ปีนี้ชงกับอะไร ปีนี้เฮงกับอะไรผัวกับอะไร ให้กับอะไรมันมีตัวชงเต็มร้อยกับชงไม่เต็มร้อยอ่ะก็มีหลายตัว อ๋อเพราะงั้น คุณเกี่ยวกับชงเล็กชงใหญ่ก็แล้วแต่ คุณก็ต้องไป ไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องประเพณี ครับ